คุณไม้เคยได้ยินคำนี้ไหมคะว่า เสียงที่เคยได้ยิน ก็จะไม่ได้ยิน ภาพที่เคยได้เห็น ก็จะไม่ได้เห็น
ยังไงฉันก็ฝากพวกเธอดูแลลูกชายของฉันด้วยนะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ฉันเองน่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงดี พี่เลี้ยงคนเก่าน่ะเขาก็ลาออกไปแล้ว ฉันก็เลยจ้างพวกเธอทั้งสองคนน่ะมาดูแลช่วยกันนะจ๊ะ
แล้วทำไมเขาถึงเป็นบ้าคะ
ตั้งแต่พ่อเขาเสียชีวิตไปน่ะเขาก็เลยสติแตกสติฟั่นเฟือนกลายเป็นบ้าไปเลยนะจ๊ะ อีกอย่างตอนนี้น่ะฉันมีสามีใหม่แล้วฉันก็เลยอยากหาพี่เลี้ยงน่ะช่วยดูแลเขา เพราะว่าสามีใหม่ของฉันน่ะคงไม่ชอบให้ฉันไปยุ่งวุ่นวายกับลูกที่มีสติฟั่นเฟือนแบบนี้หรอกจ้ะ
เขาดูน่าสงสารจังเลยนะคะ
แล้วพวกเราจะได้เงินเดือนเท่าไหร่อะคะ
อ๋อเงินเดือนก็ได้คนละ 25,000 บาทจ้ะ ถ้าเกิดพวกเธอต้องการเบิกอะไรล่วงหน้าก็บอกฉันได้นะจ๊ะ
ได้ค่ะคุณนาย
จ้ะ แต่ว่าฉันน่ะจะจ้างพวกเธอแค่1 ปีเท่านั้นนะจ๊ะ
เอ้าทำไมล่ะคะคุณนาย
เพราะว่า ถ้าเกิดอาการบ้าของลูกชายของฉันน่ะไม่ดีขึ้นตัวฉันเองน่ะต้องเอาลูกไปไว้ที่โรงพยาบาล เขาน่ะจะได้ใกล้มือหมอและช่วยได้ทันท่วงทีนะจ๊ะ
ตองจะดูแลและฟื้นฟูเขาให้ได้นะคะ
ขอบคุณพวกเธอมากนะจ๊ะ ยังไงก็ช่วยดูแลลูกชายของฉันด้วยนะ
พอแล้วพอแล้ว
คุณหนูคะ กินน้ำก่อนนะคะกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนเร็ว
กินน้ำอ่ะพ่อกินน้ำกินน้ำ เดี๋ยวพ่อไปนานนะพ่อไปนานนะ พ่อไปนาน พ่อกูไป มึงกับพ่อซ่อนนะพ่อกูซ่อนพ่อกูซ่อนเพื่อพ่อกูไม่ซ่อนนะไปพ่อไปมึงพ่อกูซ่อนพ่อกูซ่อนมึงพ่อกูซ่อนมึงพ่อกูซ่อน
ไอ้บ้านี่ นี่เลิกโวยวายได้แล้วนะนี่ ยายตองมันจะไปเรียกมันคุณโอทำไม มันเป็นคนบ้านะฉันว่าแล้วว่าทำไมพี่เลี้ยงคนเก่าเขาถึงอยู่ไม่ได้ก็เพราะมันเป็นแบบนี้ไง
คุณหนูคะ
พ่อมันแกล้งกู
คุณหนูคะใจเย็นๆนะคะ คุณหนู คุณหนู คุณหนูใจเย็นๆค่ะ คุณหนู นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนแล้ว
นี่อะตองฉันก็ดูแลคนเดียวไปเลยนะ แบบเนี้ยฉันไม่เอาด้วยหรอก ฉันจะไปทำอย่างอื่นแล้ว
คุณหนูคะ คุณหนูคะ คุณหนูใจเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวตองพาไปหาพ่อนะ
พ่อมานะพ่อมานะ
ใช่ใจเย็นก่อน แต่ว่าตองจะพาไปหาคุณพ่อนะ แต่ว่าต้องทำตัวน่ารักก่อน แล้วก็ใจเย็นๆ แล้วก็ช่วยกันเก็บของก่อนนะคะ
พ่อมานะ
ใช่ใช่เก็บของช่วยกันก่อน
ครับ ครับครับ
เก็บของช่วยกันก่อนนะ
พ่อ
กินข้าว
พ่อพ่อพ่อ
ฉันบอกว่าให้แกกินข้าวนี่กินเข้าไป
พ่อ
อุ้ย อีบ้านี่
พ่อพ่อพ่อ
ฉันบอกว่าให้แกกินข้าว แกไม่ต้องมาเรียกพ่อหรอกนะ เพราะฉันไม่ใช่พ่อของแก
ไม่ใช่พ่อกูไม่ใช่พ่อกู
นี่
ไม่ใช่พ่อกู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 ไม่ใช่พูดตามพูดตามใครพูดตาม
ไม่ต้องมาพูดตามฉันเลยนะ ไอ้บ้าเอ้ย
บ้ามึงอะบ้า
แกนั่นแหละบ้า
มึงอะบ้า มึงอะบ้ามึงอะบ้าบ้า
กินเข้าไป
แกบ้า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 
โอ้ยฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะ
แกบ้า พ่อดู ว้ายแกจะทนไม่ไหว
นี่มิทีน แกจะไปทะเลาะกับคุณหนูเขาทำไม มานี่เดี๋ยวฉันทำเอง
เออเอาไปเลย
คุณหนูคะ กินข้าวเถอะนะคะมา กินข้าวนะ
พ่อมาพ่อไปเที่ยว
มากินข้าวกันเถอะนะ
พ่อไปเที่ยวพ่อไปเที่ยว
คุณหนู ถ้าคุณหนูยอมกินข้าวนะคะ
พ่อไปเที่ยว
ถ้าเชื่อฟังตองแล้วก็เป็นเด็กไม่ดื้อเนี่ย
พ่อไป
เดี๋ยวพ่อจะมาหานะคะ อ่ะกินข้าวกันเถอะค่ะ
พ่อมาโกหกโกหกโกหกกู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  โกหกกู
คุณไม้คะ คุณไม้เคยได้ยินคำนี้ไหมคะว่า เสียงที่เคยได้ยิน ก็จะไม่ได้ยิน ภาพที่เคยได้เห็น ก็จะไม่ได้เห็น ใบหน้าที่เคยคุ้น ก็ยังตราตรึงอยู่ในหัวใจ แต่ไม่มีวันได้พบกันอีก เราไม่รู้หรอกนะคะว่า พรุ่งนี้หรือว่าอนาคต อะไรจะมาก่อนกัน เพราะฉะนั้น เราต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้นะคะ กินข้าวกันเถอะนะคะคุณไม้ วันนี้อากาศดีจังเลยนะคะคุณไม้ เป็นยังไงบ้างคะ คุณไม้ชอบไหม
ไม่ชอบหรอกไม่ชอบหรอก ไม่ชอบ
ถึงคุณไม้จะไม่ชอบเนี่ย แต่ว่าตองชอบคุณไม้นะคะ
ไอ้บ้า ไอ้บ้า
ถึงตองจะบ้าแต่ก็บ้ารักคุณไม้นั่นแหละ
พูดอะไร พูดอะไร
คุณไม้ อย่าค่ะมันกินไม่ได้ อย่าไปกินมันนะคะ คุณไม้คะ พรุ่งนี้เนี่ย เราก็เจอกันเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ครบสัญญา1 ปีแล้วอ่ะ แต่ว่าคุณไม้ยังอาการไม่ดีขึ้นเลย ยังไงคุณไม้ก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
อ่ะ นี่คือเงินเดือนของพวกเธอทั้งสองคนนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะคุณนาย
จ้ะ ฉันขอขอบคุณพวกเธอมากๆนะที่ดูแลลูกชายของฉันมาเป็นระยะเวลา1 ปี ตอนนี้น่ะถึงเวลาแล้วที่ฉันจะเอาลูกไปรักษาที่โรงพยาบาลสักที เอาไหม
ผมไม่ไปไหนทั้งนั้นนะครับแม่
เอ้าทำไมล่ะลูก
ผมไม่ได้เป็นอะไรแล้วครับ
นี่ลูกหายแล้วเหรอจ๊ะ
ใช่ครับแม่ ผมอะหายได้สักพักแล้วครับ ก็ประมาณ8 เดือนแล้วครับ แต่ถึงผมจะไม่หาย100%เนี่ย ผมก็พอที่จะรู้เรื่องอะไรทุกอย่างแล้วล่ะครับ
แม่ดีใจด้วยนะลูก งั้นฉันขอขอบคุณพวกเธออีกครั้งนะ ที่ดูแลลูกชายของฉันน่ะให้ดีขึ้น งั้นฉันจะตอบแทนพวกเธอทั้งสองคนโดยการเพิ่มเงินให้ อีกคนละ1 ล้านบาทจ้ะ
แต่ให้แค่ตองคนเดียวนะครับแม่
เอ้าทำไมล่ะลูก
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย มีแค่คุณตองคนเดียวเท่านั้นที่ดูแลผมเป็นอย่างดี ส่วนคุณมิตรเนี่ย ไม่เคยดูแลผมเลยครับ แถมยังด่าว่าผมต่างๆนานาอีกต่างหาก
นี่มิส เธอละเลยปฏิบัติดูแลหน้าที่ลูกฉันเหรอฮะ งานเงินเดือนเดือนนี้เธอไม่ต้องเอากันแล้วกันเอามานี่
คุณนายคะ
เชิญ คุณมิสออกจากบ้านฉันได้แล้วไปสิ ตอง ฉันขอบคุณเธอมากเลยนะ งั้นเงินเดือนเดือนนี้ฉันให้เพิ่มเป็น2 เท่า แล้วก็เพิ่มอีก1 ล้านนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
แล้วก็ ผมเนี่ย ยังมีรางวัลพิเศษให้กับ คุณตองด้วยนะครับ
รางวัลพิเศษ
อะไรเหรอคะ
ก็ หัวใจทั้ง4ห้องของผมไงครับ
ลูกแม่เนี่ยไม่เบาเลยนะเราเนี่ยจะหวานเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ย แม่เดี๋ยวผมก็เป็นบ้าอีกหรอก
โอ้ยไม่เป็นบ้าหรอกหายขนาดนี้แล้ว ยัง
มารักษาคนบ้าตลอดไปเลยนะ
<laughs> ไม่รักษาคนบ้าแล้วค่ะ
พูดไม่เกรงใจแม่เลยนะมึงเนี่ย
ชอบอ่ะชอบ
ชอบใคร
นี่ไง
เออ
<laughs>